สวัสดีพี่ๆก่อนครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหตาโตมากสวัสดีครับ
คากิตาโตมาก
สวัสดีครับ
ให้หนูอุ้มไหม
อืม เดี๋ยวพี่ นี่เดี๋ยวอุ้มอย่างนี้
พอแล้วเดี๋ยวอุ้มไม่ไหว เดี๋ยวมันใจนี่
ให้เมียให้เมียอุ้มลูก
ฮะ
นะคะเอาไปนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะโอเคนะ
อ่ะวันนี้มา
มาจับอย่างนี้เนี่ย จับให้อย่างนี้
อ่ะตกตก
พ่ออุ้มเหรอ
พ่ออุ้มดีกว่าอ่ะพ่ออุ้มโอเคโอเค
ไปไปไปหมอนตอบก็ได้ลูกค่ะวันนี้มามางานเป็นยังไงบ้างคะเห็นสเปซเอง
ร่วมเปิดค่ะ
เออ อ้าย ก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าเราก็พาคากิออกงานเป็นครอบครัวครั้งแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็คากิก็เกิดที่นี่ด้วยค่ะใช
อ๋อ่ แล้วพ่อที่นี่
ใช่ค่ะคลอดที่นี่ค่ะคลอดที่สมิติเวชสุขุมวิท
อุ่นใจยังไงบ้างคะกับการใช้บริการของสมิติเวชเอง
อุ๊ย อันนี้ให้ให้ให้พ่อตอบ
ครับก็ต้องก่อนอื่นขออนุญาตแสดงความยินดีนะครับกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับผม Hospital International นะครับซึ่งต้องบอกว่า
เต็มเต็มเต็มเป๊ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ ความรู้สึกของพ่อแม่หลายๆคนนะครับที่ มีลูกทั้งแบบว่าเด็กๆเลยเป็นทารกเลยนะครับไปจนถึงวัยโตเนี่ยก็คือทางโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าโตไปไม่ป่วยโตไปไม่ป่วยนี่นี่คือเราต้องเริ่มจากศูนย์ก่อนโดยที่ ตัวครอบครัวเนี่ยต้องดูแลลูกบุตรหลานของคุณเนี่ยให้ให้มันเป็นแบบว่าพื้นฐานก่อนนะฮะเพราะทางโรงพยาบาลเนี่ยเขารองรับ เขาเรียกว่าทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบตัวตึกนะครับตัวแอร์กองทุกอย่างดีมากๆนะครับแล้วก็ เอ ไอ ต่างๆคือเทคโนโลยีของทางโรงพยาบาลสมิติเวช Hospital International เนี่ยคือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าสบายใจสบายใจทุกครั้งเวลาแบบเรามาหาอะไรเงี้ยคือเราจะรู้จักสมิติเวชจริงๆก็คือมีทั้งสุขุมวิทนะครับมีทั้งสมิติเวชศรีนครินทร์
ค่ะ
ครับและอันนี้ก็เป็นตึกใหม่ที่ต้องบอกว่าโอ้โหทางคุณหมอหรือแบบว่า พี่ๆพยาบาลเนี่ยเขาต้อนรับดีมากๆครับ
ค่ะมันจะกลายเป็นแบบว่าเป็นลูกอีกคนของท่านซี อี โอไปแล้วผู้บริหารเขาชอบมากเลย
ถือว่าเป็น
ต้องดูแล
เป็นบุญของคากินะครับที่แบบว่าท่านผู้บริหารของทางสมิติเวชแบบเอ็นดูน้องนะครับแล้วก็จริงก็อย่างที่บอกก็คือความโชคดีที่แบบคากิเหมือนแม่ด้วยแล้วก็
เอา เอ้ยเหมือนแม่
แม่เหมือนแม่เหมือนแม่แล้วก็
อ่าอ่า
คากิก็ดูเป็นเด็กที่ เชื่อฟังนะครับเวลามาหาคุณหมอเนี่ยก็จะตั้งใจฟังนะครับไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่แล้วก็แบบ
นี่ไงตั้งใจฟังอยู่
พี่ๆนักข่าวพี่ๆนักข่าวบอกว่าอย่าอย่าดื้อเหมือนพ่อนะ
<laughs> จริงๆเราเรารู้สึกมีความสุขแค่ไหนเพราะว่าแบบหลายๆคนรักและเอ็นดูลูกเรามากเลยเหมือนกัน
ครับก็จริงๆต้องขอขอบคุณนะครับที่แบบว่าพี่ๆทุกคนนะครับเอ็นดูครอบครัวผมนะครับรวมถึงใบหม่อนนะครับแล้วก็น้องคากินะครับก็อย่างที่บอกเราก็จะเลี้ยงลูกไปพร้อมๆกันเพราะว่าพี่ๆเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคุณพ่อคุณแม่ออนไลน์นะครับแล้วก็มีคำแนะนำว่าแจ็ค ช่วงนี้ดราม่าเรื่องลูกเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเชื่อฟังแล้วก็ไปไปปรับปรุงในเรื่องของบางอันอะไรเงี้ยฮะ ใช่ไหมครับ
มี
ใช่ไหม
มีอะไรที่เราอ่านเจอในคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าเออโอเคอะ
แม่ขออุ้มได้ไหมอะ
อ่านได้ได้ได้อ่านอ่านแล้วก็
มือว่างอะ
อ่านแล้วก็แบบว่าเจอคอมเมนต์แบบอย่างเช่นแบบว่า ลูกลูกผมหน้าเหมือนนิกกี้จังลูกผมหน้าเหมือนมาริโอจัง หรือแบบว่าลูกผม
เหมือนทุกคนไม่เหมือนตัวเอง
เหมือนทุกคนไม่เหมือนตัวเองแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าทางคุณหมอพยาบาลเช็คอ่า
ถูกต้อง
เช็คถูกต้องแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันไม่ไม่มีความน้อยใจใช่ไหมแจ๊คเพราะว่าแบบว่าโอ๊ยเหมือนคนนู้นเหมือนแม่ไม่เหมือนพ่อเลยเลยบางคนแซวแซวอะไรแบบเนี้ย
ดี เอ็นเอ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นความโชคดีที่แบบลูกได้ยีนเด่นเราไปหรือได้ยีนเด่นของแม่ไปเพราะว่าเรื่องผิวขาวเนี่ยก็คือทางคุณพ่อเนี่ยมีเชื้อจีน
อ่า
มีเชื้อจีนก็คือปู่เนี่ยเป็นแซ่ลี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผิวน่าจะได้เขาแต่ตอนแฟนฉันผมอ้วนดำก็คือเกิดจากตากแดดหรือแบบอะไรเงี้ยครับผม
แต่ว่า
ไม่ต้องดีใจแหละเพราะว่าล่าสุดก็เรียกปะป๊าแล้วใช่ต้องดีใจ
ใช่เรียกปะป๊าด้วยครับ
อันนี้คำแรกคำแรกเลยเหรอ
อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนบอกว่าคากิเหมือน
เรียกปะป๊า
ใช่
อ๋อเลือกครั้งแรกคือปะป๊า
ใช่ครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเขาถ่ายคลิปอะไรเงี้ย
ปะป๊าปะป๊าอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แสดงที่ผ่านมาครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเนาะใช่ไหมครั้งแรกครั้งแรก
ใช่ครั้งแรก
พ่อเลย
ครับก็
แจ็คเออแล้วคากิเป็นคากิมีอะไรที่เหมือนแจ็คบ้าง
ดีใจ ถ้าถามผมแล้วครับคือหนึ่งมีความแบบอ่าเริ่มซุกซนแล้วก็เริ่มแบบ อ่าเหมือนเหมือนคากิเนี่ยอยู่ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็จะมีความแบบแอบแอบแอบดื้อแอบดื้อ
อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
แต่ก็จะมีความแบบเป็นงานเป็นงานถ้าสมมุติว่า อ่าถ้าผู้ใหญ่หรือแบบมาออกงานอะไรเงี้ยเขาจะรู้งานว่าแบบอุ้ยอันนี้ต้องแบบอย่าดื้ออย่าดื้ออะไรประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วเมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีคนบอกว่าหน้าเหมือนมาริโอแสดงว่าต้องหล่อมากนะ แจ็ค
ไม่รู้นะครับมีคนพูดนะครับผมว่า
อ่าหรือว่าจริงแล้วแจ็คเหมือนมาริโอหรือเปล่า
เอ้ยหรือเปล่า
ผมหล่อผมหล่อกว่าโอ้นะครับ
เออ
ก็ก็จริง
เพราะว่าตอนนี้
ขอขอมุมนั้นหน่อยค่ะมุมที่หล่อกว่า
ผมหล่อกว่า
มุมมุมมุมไหนคือมุมหล่อคะ
มาริโอ มุมไหนคะ
ผมหล่อกว่าในเรื่องของแบบ
สักแอคหนึ่งสักแอคหนึ่ง
หนึ่ง ไม่ได้เป็นมุมหล่อหรือเป็นอะไรผมหล่อกว่าคือหนึ่งผมมาริโอเคย เข้าวงการช้ากว่าผม แล้วก็เคยเป็นตัวประกอบให้กับผม
อ่า
แล้วก็เคยถูกผมหลอกขายของแล้วก็เคย มันเหมือนจะดีหรือไม่ดี
อันนี้คือการข่มอย่างหนึ่ง
อย่าไปฟังนะ ข่มครับข่มเพราะว่าตอนนี้เป็นเป็นผู้กำกับคุมคุมมาริโออยู่ ก็เลยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาคากิไปเจอพี่ๆนักแสดงในกองด้วยครับ
อ่า
อ่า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 
อ่ะ
อ่ะอย่างอย่างอย่างเรื่องที่เขาบอกว่าเราไม่ดูแลลูกเลยไม่อุ้มลูกเลยอย่าง
ไม่ช่วยอุ้มลูกดราม่าที่ผ่านมา
ไปไปใบ
ครับ
ใบหม่อนเห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
หม่อนว่าไงบ้าง
อ่า
เออจริงๆภาพอ่ะมันมันอาจจะออกไปแบบนั้นแต่จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยพี่แจ๊คเขาก็ดูแลปกติค่ะ หลังกล้องเราก็ดูแลกันปกติอะเนาะแล้วก็แบบมีความสุขกันอยู่สวนสัตว์อ่ะก็หนูก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรยังงงอยู่เลยหนูไม่เห็นดราม่าเลยนะแต่ว่ามีคนแบบไลฟ์สดอะค่ะแล้วเขาก็แบบว่าดราม่าอะไรที่สวนสัตว์หนูก็เลยงงว่าเอ้ยดราม่าอะไรอ๋อคือไม่ถือร่มไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออทุกคนไม่ต้อง perfect ทุกอย่างก็ได้มั้งคือเขาก็แบบดูแลดีอยู่แล้วก็เลยไม่ซีเรียสอะไรตรงนั้น
หม่อนหม่อนช่วยยืน
เราเป็นห่วงเขาไหมพอเขาโดนด่าอะไร
ก็เป็นห่วงค่ะหนูก็พยายามไลฟ์สดก็ก็บอกอยู่ว่าเออไม่ต้องเออไม่ต้องไปว่าอะไรพี่แจ๊คมากเพราะจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
แสดงว่าการอุ้มลูกปกติมันเหมือนชอบอุ้มอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนเราติดอยู่
ใช่ใช่ใช่แล้วคือประเด็นวันนั้นอะที่เขาถือร่มอะถืออะไม่โดนหนูกับลูกอยู่แล้วไงหนูก็เลยเอามาถือเองแล้วก็จะทิ่มตาหนูด้วยใช่
คุยคุยงาน
เกือบดี
อันนี้คือประเด็นจุดจุดหลักเลย
เออเออเออ
แต่เวลาไปไหนด้วยกันคือไปกันแค่พ่อแม่ลูกหรือว่ามี
แต่ เขาช่วยเลี้ยง
มีน้องพี่เลี้ยงไปด้วยค่ะใช่ก็เลยในนั้นอะคือน้องน้องเขาถ่ายให้พอดีแล้วพี่แจ๊คคุยงาน
อ๋อ เริ่ม
อืม
อยู่จริงๆนั่นแหละแต่ว่าไปก็เอามาถือเล่นกันปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรเลย
อืมเหยียบมานี่เลย
ปกติแจ็คช่วยเลี้ยงลูกไหมคะที่บ้านอยู่เวลาอยู่บ้าน
เลี้ยงค่ะคือถ้าว่างก็เลี้ยงอะเนาะช่วยกันเลี้ยงเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากก็ทำงานมากกว่า ก็จะเป็นหนูส่วนหลัก
แต่หนูก็เข้าใจใช่ไหมคะเขายุ่งงานแล้วเขาก็แบบ
อุ้มขึ้นเนี่ยอุ้มขึ้น
เขาจะสั่งนี่ไงถ้าอุ้มขึ้นนะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงนะฮะ
แต่ใบหม่อนก็เข้าใจใช่ไหมเขาเขายุ่งแล้วแบบบางบางทีอาจจะไม่ได้มีเวลามาช่วยดูช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะเข้าใจเพราะหนูก็บอกให้เขาทำงานให้เต็มที่ไปเลยทางลูกเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ดูแลเอง
แต่แจ็คเองนะครับมันเป็นยังไงบ้างเวลาออกไปจากบ้านไปทำงานอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกอู้จะต้องรีบกลับบ้านอยากจะมาเจอลูกมันมันความรู้สึกแบบนั้น
มันก็มีแหละครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอลูกเพราะว่าต้องทำหนังแล้วก็เตรียมตัวแบบไม่ค่อยมีเวลาก็จะมีช่วงเครียดช่วงแบบ เจอปัญหาแล้วก็ต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ยครับมันมีอุปสรรคมันเป็นช่วงรอยต่อของในช่วงยี่สิบปีของเราที่เราเข้าวงการมาด้วยแหละครับแล้วมันก็เลยต้องมีชิ้นงานใหม่ๆที่แบบต้องให้คน มีความเชื่อถือเราในอีกแบบบทบาทหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อหนึ่งอย่างว่าดาราครับอาชีพครับหรืออาชีพไหนๆก็ตามเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางทีเราอาจจะแบบ ดวงดีวันนี้วันข้างหน้าเราดวงไม่ดีก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดก็เลยรู้สึกว่าเราแอบแบบทำวันเนี้ยเพื่อลูกดีกว่ากับครอบครัวแล้วก็พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เคยทำไม่ดีอะไรมาบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยไม่เป็นตัวเองเลย ไม่ไม่ไม่สนุกเลยไม่ไม่แบบไม่เหมือนแต่ก่อนไม่ตลกเหมือนเมื่อก่อนเลยจริงว่ายุคสมัยทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วอันไหนที่แบบว่ามันอยู่ที่งานแล้วกันกาลเทศะเพราะว่าบางทีแบบ
ไม่ตลกมาก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอทำอะไรมันได้อย่างเสียอย่างไงทีนี้เราก็แบบลองลองเปลี่ยนตัวเองดูอะไรเงี้ย
แต่ว่าการเป็นคุณพ่อทำให้แจ็คเปลี่ยนตัวเอง
เออแต่ว่า
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกครับมันมีความ
เล่นข้างหลัง
จับจ้องจากหลายๆคนที่เขามองเราแล้วเราก็พยายามจะทำให้เป็นแบบอย่างแล้วผมเชื่อว่าคากิเนี่ยมาเติมเต็มผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากทำอะไรดีๆแล้วก็อยากทำอะไรที่มันแบบ ให้ตัวเองเนี่ยมีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้บอกว่าเปลี่ยนตัวเองคนบางคนบอกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองแต่จริงๆเราเป็นตัวของตัวเองไหมเวอร์ชันเนี้ย
จริงๆให้เป็นแบบไหนก็ได้เลยครับถ้าอยู่ที่เขาสั่งสมมติแบบบางคนบอกไม่หื่นเลยก็เดี๋ยวกูจัดให้มึงเลยอะไรประมาณนั้น
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอย่างเงี้ยมึงให้กูเป็นอะไรก็ได้หมดแต่หมายถึงว่าอยู่ที่เหตุเหตุและผลนะครับเพราะอย่างเช่นเราจะดูสถานที่หรือเราจะดูแบบอะไรก็ตามอยู่ที่เขาอยู่ที่ลูกค้าเช่นคุณจ้างผมไปงานไหนผมก็จะเป็นแบบนั้นคุณให้ผมทำอะไรผมก็จะเป็นแบบนั้นแต่ข้อตกลงที่คุยกันนะต้องเป็นแบบนั้นนะ
เออเออ
อ่าต้อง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 มีเหตุและผลนะอย่างงี่เง่านะอย่าอย่าแบบมองว่าเฮ้ยทำไมมาอันนี้ไม่ตลกเลยทำไมอันนี้อะไรมันมันก็จะเป็นอีก feel นึงอะไรครับ
แต่ว่าความหื่นความอะไรของเราเราก็หายไปเลยเหมือนกัน
ก็หาย
คนมีคนบอกว่าหายไปไม่ไม่มีแล้ว
มันมันต้องหายเพราะว่าหนึ่งคือสังคมไทยอ่ะเขาไม่ชอบความอ่าถ้ามีครอบครัวแล้วเจ้าชู้ถ้าสมมติสังคมไทยบอกอุ้ยมีครอบครัวเจ้าชู้ได้เนี่ยเราก็จะไปเวนั้นเลยใช่
จะจัดไปต่อ ไม่ไม่สิ
ถามถามหนูยัง
ทำหรือยังเอ
ใช่ ไม่ไม่เล่าให้เขาฟัง
เราอยู่ฟังเออ เอออาจจะไงต่อต่อต่อ
แล้วแล้วเออแล้วยังไงคะ
ก็นั่นแหละครับก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก็อย่างสมมติเราเป็นนักแสดงแล้วเราท้าทายในอันอื่นแล้วเราก็อยากจะทำอะไรบทบาทอื่นเป็นเป็นผู้จัดโดยที่หาผู้กำกับหาอะไรมาทำแล้วก็ร่วมกำกับด้วยกับเพื่อนๆแล้วมันทำอะไรที่แบบร่วมงานกับต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความตื่นเต้นท้าทายที่ทางผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่คนนั้นนะครับ
มันต้องน่าเชื่อถือ มันมันต้องน่าเชื่อถืออย่างนี้ไหม
มันต้องน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่เราทำมันใหญ่ขึ้น มันไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรที่แบบเหมือนแต่ก่อนแต่ความเป็นตัวตนเราก็ยังอยู่ไม่หายไป
ใบใบหม่อนชอบไหม
ในแจ็คเวอร์ชันนี้
ที่แจ็คเป็นเวอร์ชันนี้ไม่เจ้าชู้ไม่อะไรเหมือนเดิมแล้ว
ชอบค่ะจริงๆอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะเขาก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะเสมอต้นเสมอปลายเลยหลังมีลูกเหมือนยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมก็ชอบทุกเวอร์ชันแหละที่ที่ตั้งแต่คบกับเขามา
อะไรเขาไม่เคยเจ้าชู้เลยตั้งแต่
ไม่เลยค่ะตั้งแต่คบกันก็ไม่มีคือเขาพูดเองว่าแบบเออเดี๋ยวจะไม่หยุดเที่ยวแล้วนะเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้เห็นว่าโอเคเขาเป็นพ่อที่ดีได้แล้วก็เป็นเป็นสามีที่ดีให้เราแล้วก็ดูแลลูกแล้วก็ทำงานหนักมากๆอะไร
อย่างโมอย่าง
ครับ
moment แบบเมื่อกี้ที่แบบแจ็คจะพยายามจะเข้าหาลูกหอมลูกอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะหน้าหอม
เราดมหัวเราหอมตลอด
ชอบชอบชอบหอมหัวเขาแล้วก็ดมคอดมหลังดมอะไรเงี้ยมันเหมือนกับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอเขาด้วยก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากแบบเล่นกับเขาให้เต็มที่อะไรเงี้ยใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆครับ
ใช่ใช่
เราไม่ฟังก็โพสต์แบบ
เวลาได้เวลาได้สัมผัสได้ดมได้หอมเขาเนี่ยมันพลังมันเป็นยังไงบ้างความเป็นพ่อ
มันก็ชื่นใจนะผมว่าตอนแรกผมรู้สึกว่า ชีวิตผมจะเป็นยังไงวะตอนแรกๆที่ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
กลางไหมคือ
เอ่อใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแต่หมายถึงว่าพอมีลูกปุ๊บอะมันต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกแล้ว
อ่า
ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องเลือกโรงพยาบาลที่ดีด้วย
ค่ะ <laughs> อย่างเป็นหมอนเองที่บอกโพสต์ว่าให้เขาแบบว่าอาบน้ำแปรงฟันผมมาก่อนหน่อยคือยังไง
โยงโยง อ๋อนี่นี่หนักหนัก
คือยังไงยังไงฮะ
อันนั้นแซวนะแต่ไม่มันจะมีอยู่ช่วงนึงทำงานหนักใช่ไหมแล้ว
คือยังไงคะ
ทำงานหนัก
พอกลับกลับมาบ้านอ่ะเขาก็จะแบบหนูบอกว่าเออไปอาบน้ำแปรงฟันอะไรให้เรียบร้อยจะได้มานอนสบายสบายตัวพี่อาบแล้วอาบตั้งแต่ตอนไหนเมื่อเช้าไงหนูก็แบบ
เออ
เดี๋ยวนะมันก็
คือผมอาจจะ
เออ
ไม่ได้อ่ะ
เป็นจะเป็นช่วงทำหนังนี่แหละเพราะว่าบางทีผมตื่นมาปุ๊บผมก็จะ recheck งานแล้วว่าอะไรยังไงแล้วผมจะต้องกินกาแฟก่อนทุกเช้าแล้วก็พอผมกินปุ๊บอะ
ลืมใช่ไหม
แล้วมันดีดมันก็
เอออยากทำนู่นทำนี่แล้ว
เอามันอยากทำเออแล้วก็แต่งตัวออกไปเลยแล้วก็ลืมเฮ้ยลืมอาบน้ำแปรงฟันนี่หว่า
อ่า
แต่แต่วันนี้อาบนะวันนี้อาบวันนี้อาบวันนี้อาบ
วันนี้อาบวันนี้อาบลืมลืมลืม
เพราะว่าในวันในวันครบรอบหนึ่งครบรอบแต่งงานหนึ่งปีใบหม่อนถึงขั้นโพสเลยว่าขอให้อาบน้ำแปรงฟันทุกวันเหมือนตอนที่จีบกันใหม่ๆ
ไม่ค่อยอาบเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อาบน้ำเหนื่อย
ถึงขั้นต้องขอร้องเลย
อาบน้ำเหนื่อยมากแล้วก็ แปรงฟันก็เหนื่อยมาก
ไม่ใช่ทำงานเหนื่อยนะ
เออมันมันมันเหมือนแบบ มันแบบอากาศมันมีช่วงหนาวหนาวแบบแม่งจะอาบทำไมวะแม่งยัง
ซักแห้งเอาเน้น
หรือว่าต้องเป็นคนอาบให้หรือเปล่า
ไม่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 
อ๋อไม่ต้อง
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้อาบ
แรงนะคะเนี่ย
แองจี้แองจี้หลายรอบ
แสดงตอนคบกันใหม่ๆนี่เขาตัวหอมคุณทุกวันอยู่
โอ้ ผมนี่คือปาดเจลเลยพี่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบปล่อยเซอร์
อ่า อ่า อ่า
แต่แต่ตอนนี้อาบแล้วใช่ไหมกลับมาอาบแล้ว
อาบอาบแล้วค่ะอาบแล้วอาบอาบขึ้นเยอะนิดนึง
อาบอาบแล้วครับอาบ แต่วันวันละครั้งวันละครั้ง
วันละครั้ง
วันละครั้งเลือกเอาเช้า
แต่ที่โพสต์ไปก็เป็นผลอยู่
ใช่
โดนอยู่เพราะขี้เกียจ กียจอาบอ่ะมันคนเหนื่อยอ่ะมันเข้าใจคนเหนื่อยเลยแหละว่าแบบแม่งไม่เอาอะไรแล้วนอนดีกว่า
แล้วแปรงฟันทุกเดือนไหมคะ
แปรงฟันเหรอผมว่าส่วนใหญ่ผมหนักสุดก็
เตือน หลายเดือน
แปรงครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็
ยาวเลยเหรอ
หรืออะไร
คุยงานแล้วก็
ไม่นานเลย
คือแต่ผมอาบครั้งหนึ่งอ่ะก็อาบแบบทีเดียวเลยนะ
อ่า
เพราะว่ามันแบบมันใช้น้ำ
อาบน้ำใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประหยัดน้ำด้วยอ่ะ
ประหยัดนะอ๋อรักโลกเลย
แจ็คอาบเผื่อกี่วันแจ็คอาบเผื่ออาบครั้งหนึ่งอาบเผื่อกี่วัน
อะไรนะ ผมอาบครั้งหนึ่งก็แบบว่าอย่างวันนี้ผมอาบครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไปผมก็นอนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้อีกที
อยู่ได้เลยเคยเคย
แต่ว่าเราอาบสะอาด
เคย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 ไม่อาบนานสุดกี่วันอ่ะว่า
เคยเคยแบบหนักสุดเลยตอนนั้นเครียดงานมากประมาณมีสามวันได้อะ
เออ สามวัน
แต่ไปอยู่ในห้องนะตอนนั้นแบบว่าตอน
อ่า
แล้วแล้วฟังเขาไม่กิน
นั้นแบบ
หนูหนูไม่ได้หนูไม่ได้อยู่กับเขาด้วยเพราะหนูอยู่กับลูกไง
ใช่ใช่จะอยู่ข้างล่าง
คือตอนนั้นหนูบอกเลยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้หนูขอบายนะ <laughs> ไม่ไหว
อ๋อ
แล้วกลัวเขาออกไปข้างนอกแล้วแบบไม่อาบน้ำแล้วกลับเข้ามาเวลามาเล่นกับ
มีหนูว่าเลยหนูก็จะแบบเออไปอาบนิดนึงถ้าจะมาเล่นกับลูกอะไรเงี้ยบางทีไม่รู้ไปเจออะไรมาบ้างเออ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นก็ไม่ได้ไง
เดี๋ยวหนังจบอาบอาบทุกวันละ
อ๋ออย่าง
รอหลังจบ
โอ้โห
รอหนังจบ
นานอยู่นะ
มันแบบวิธีการตื่นมันก็จะแบบ อะไรนู่นนี่นั่น
อ่า
ดูคากิมองใหญ่เลย
เยอะ
อ่า
ป๊าป๊าไม่อาบน้ำ
ปาไม่อาบน้ำ
เขาชอบมองสาวชอบมองสาว
อ่ะ อ่า มองสาวสวยๆเหมือนพ่อเลย
มองหญิงมองหญิงมองหญิง
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ